แชวบสวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมคะกับหนึ่งท่าสามนาที วันนี้นะคะเกลือจะชวนทุกคนมาฝึกท่าที่เบสิกมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีหลายคนที่ไม่สามารถที่จะเอาปลายเท้าไปแตะถึงศีรษะได้ในท่านี้ จะเป็นท่าอะไร เดี๋ยวเราลองไปฝึกกันนะคะ อาสนะที่เกลือจะชวนทุกคนมาฝึกในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Purna bhujangasana หรือว่า Full Cobra Pose นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไง เราลองไปฝึกกันดูนะคะ เดี๋ยวเกลือจะพาวอร์มกันก่อนเลยนะคะ คอบราก็ต้องนอนคว่ำถูกไหม โอเค นอนคว่ำลงไปก่อนเลย แยกปลายเท้าออกห่างจากกันนะคะ เท่ากับช่วงสะโพกเนาะ จากนั้นประสานมือไว้ใต้หน้าอกนะคะ หายใจเข้านะคะ กดฝ่ามือยืดแขนตึงยกอก เชิดหน้าเชิดคาง หายใจออกลดหน้าอกลง หายใจเข้ารอบสองฮึบ ยืดแขนตึง เชิดหน้าเชิดคางลด เชิงกรานลงนะ หายใจออกลดหน้าอกลง รอบสามฮึบ ยืดขึ้นมาค่ะ เชิงกรานลดลง แขนตึง หายใจออกลดลง โอเค ทีนี้คลายมือนะคะ วางมือไว้ข้างหน้าอกเหมือนเวลาเราจะขึ้นท่าคอบราเลย จากนั้นขายังแยกอยู่นะ หายใจเข้ายกอกขึ้นมา เชิงกรานวางอยู่ที่พื้นนะคะ ลดหัวไหล่ลงต่ำในคอบราโพส หายใจออกทวิสขวา ศอกยังงออยู่ หันไปมองส้นเท้าขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ยืดแขนตึง หายใจออกลดหน้าอกลง ทีนี้หายใจเข้านะคะ ยกอกของเราขึ้นมา ศอกงออยู่ หายใจออกทวิสซ้าย หันไปมองส้นเท้าซ้าย ศอกงออยู่นะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางแล้วยืดแขนตึง หายใจออกลดหน้าอกลง รอบที่สองค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้นคอบรา หายใจออกทวิสขวา มองส้นเท้า หายใจเข้ากลับมาตรงกลางยืดแขนตึงเชิดหน้าเชิดคาง หายใจออกลดหน้าอกลง หายใจเข้าฮึบ ยกอกขึ้นค่ะ งอศอก หายใจออกทวิสซ้าย มองส้นเท้าซ้าย แล้วหายใจเข้ากลับมาตรงกลางยืดแขนตึง หายใจออกลดหน้าอกลง เอาแล้วนะ จะเอาจริงแล้วนะ <laughs> มือยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ หายใจเข้าฮึบ ยืดแขน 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 ลดเชิงกรานลงนะคะ ลดหัวไหล่ลงต่ำ ทีนี้เข่าของเรานะ ยังคงแยกอยู่ประมาณความกว้างของช่วงสะโพกนะคะ งอเข่ามา เข่าไม่แยกกว้างเกินไป แยกกว้างเกินไปนะ เราจะเจ็บหลังล่างนะคะ เอาประมาณความกว้างของช่วงสะโพกเนาะ อืม หัวไหล่เราลดลงต่ำนะคะ ทีนี้ พอยปลายเท้าเข้ามา แตะกันแบบนี้เนาะ อ่ ขยับปรับนิดนึง แล้วค่อยๆหายใจเข้าค่ะ เชิดหน้า เชิดอกของเราขึ้น ไม่ไหวคลายแป๊บหนึ่ง รอบที่สองนะ หายใจเข้าเชิดหน้า เชิดอกไว้ พอยปลายเท้าของเราเข้ามาใกล้ศีรษะแบบนี้ เฮ้ย เหมือนแตะโดนแล้ว คลายแป๊บหนึ่ง อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าเชิดอกของเราขึ้น กดเชิงกรานไว้นะคะ เชิดอกคอมันจะตึงๆ ใครที่เป็นตะคริวนะ พักก่อน เพราะว่าเวลาเราเกร็งปลายเท้าแบบนี้ มันจะเกิดอาการตะคริว กินขาได้ อ่า พอยปลายเท้าเข้ามา ลดหัวไหล่ลงต่ำนะคะ เทคนิคคือลดหัวไหล่ลงต่ำ แล้วมันจะสามารถแตะปลายเท้า มาที่ศีรษะได้แบบนี้นั่นเอง โอเค ทำเสร็จแล้วนะคะ ฝึกเสร็จแล้ว อย่าลืมพักในท่าชายโพสแล้วก็ทวิสต์นิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะเกินสามนาทีไง <laughs> ฝึกแล้วก็ไปคลายท่ากันเองนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะฝึกท่านี้ได้ สามารถนำปลายเท้าไปแตะที่ศีรษะได้อย่างสวยงามใน Purna bhujangasana ค่ะ ลาไปก่อนนะคะทุกคน นามัสเต